สำหรับแนวทางการป้องกันการเกิดแพ้ยาซ้ำนะคะ ในผู้ป่วยที่มีประวัติแพ้ยานะคะ อย่างแรกนะคะก็ต้องจดจำชื่อยาที่ตนเองแพ้นะคะ แล้วก็ต้องแจ้งแพทย์พยาบาล และเภสัชกรทุกครั้งค่ะ เมื่อพบว่าตนเองมีอาการแพ้ยานะคะ จะต้องขอให้สถานพยาบาลนั้นๆนะคะ ออกบัตรเตือนการใช้ยาค่ะ และต้องพกติดตัวเสมอๆนะคะ เพื่อที่จะแสดงให้แก่แพทย์เภสัชและพยาบาลทุกครั้งค่ะ สำหรับทางโรงพยาบาลจุฬานะคะ มีมาตรการความปลอดภัยค่ะ เพื่อป้องกันโอกาสการเกิดการแพ้ยานะคะ โดยจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเภสัชกรจะออกบัตรเตือนการใช้ยาค่ะ ซึ่งในบัตรนะคะจะมีชื่อยาที่เกิดอาการข้างเคียงนะคะ หรือยาที่ผู้ป่วยสงสัยจะมีประวัติแพ้ยาค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยนะคะพกบัตรนี้ติดตัวเวลาไปสถานพยาบาลค่ะ นอกจากนี้นะคะทางโรงพยาบาลของเรานะคะ ได้มีการเพิ่มการบันทึกข้อมูลนะคะ ลงในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อแจ้งเตือนแก่บุคลากรทางการแพทย์นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดการแพ้ยาซ้ำค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะเภสัชกรจะมอบบัตรเตือนการใช้ยาที่มีโครงสร้างคล้ายคลึงกันค่ะ และให้คำแนะนำเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ยาดังกล่าวค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะเภสัชกรจะให้คำแนะนำและให้เอกสารนะคะ ในผู้ป่วยที่มีโอกาสเกิดการแพ้แบบรุนแรงค่ะ เช่นผู้ป่วยที่ได้รับยาอัลโลพูรินอลนะคะ ยากันชักนะคะ และยากลุ่มซัลโฟนามายด์ค่ะ สุดท้ายนะคะคือข้อปฏิบัติของผู้ป่วยค่ะสำหรับความปลอดภัยของการใช้ยานะคะ เดี๋ยวเรามาทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อได้รับยาทุกครั้งเราควรทำอย่างไร สอบถามแพทย์หรือเภสัชกร ถึงอาการข้างเคียงของยาที่ได้รับ รวมไปถึงโอกาสการเกิดการแพ้ยาแบบรุนแรงค่ะ เมื่อมีอาการข้างเคียงควรทำอย่างไร ผู้ป่วยควรจดจำชื่อยาและอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้น เพื่อให้แพทย์ทราบผลการรักษาค่ะ หากมีอาการข้างเคียงมากให้ปรึกษาแพทย์เพื่อปรับเปลี่ยนการรักษาค่ะ หากมีอาการแพ้ยาควรทำอย่างไร เมื่อสงสัยว่ามีอาการแพ้ยา ให้รีบหยุดยาและนำยาไปพบแพทย์ค่ะ และถ่ายภาพความผิดปกติที่เกิดขึ้น เช่น ผื่นตามลำตัว เพื่อให้แพทย์พิจารณาประกอบการรักษาค่ะ และขอให้โรงพยาบาลออกบัตรเตือนการใช้ยาสำหรับพกติดตัว หรือจดจำชื่อยาที่ตนเองแพ้ เพื่อแจ้งให้กับแพทย์ เภสัชกร และพยาบาลทุกครั้งที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าความสำคัญของการแจ้งประวัติการแพ้ยา อาการข้างเคียง และการพกบัตรเตือนการใช้ยาของผู้ป่วยนั้น จะเป็นการช่วยส่งต่อข้อมูลให้แพทย์หรือเภสัชกร สามารถเลือกใช้ยาได้อย่างเหมาะสม ป้องกันการเกิดการแพ้ยาซ้ำ และเป็นการเพิ่มความปลอดภัยของการใช้ยาให้แก่ผู้ป่วยค่ะ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือและการใส่ใจของทุกคน ทั้งผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย และบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ อย่าลืมนำเรื่องราวความรู้จากคลิปนี้ไปใช้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดการแพ้ยาและความปลอดภัยในการใช้ยาของตัวคุณเองและคนที่คุณรักค่ะ เภสัชกรรมจุฬาบริบาลด้วยมาตรฐาน บริการด้วยหัวใจ ยึดมั่นความปลอดภัย ห่วงใยการใช้ยาค่ะ